สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบนาฬิกาเศษๆนะครับ ผู้สูงอายุครับ มีเรื่องราวข่าวสารมาสรุปให้ฟัง ฟังทางนี้นะครับ ผู้สูงอายุครับ หากจะได้บำนาญเดือนละ สามพัน บาทนั้นนะครับ จะต้องมีกฎหมายบัญญัติให้ผู้สูงอายุได้เงินเดือนเดือนละ สามพัน ก่อนนะครับ ผู้สูงอายุก็จึงจะได้เดือนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ แต่ตอนนี้กฎหมายที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้เดือนละ สามพัน บาทนั้นยังไม่มีนะครับ ที่ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุอยู่ขณะนี้นะครับ อันนั้นเป็นเพราะกฎหมายเดิม กฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี่แหละ เป็นพระราชบัญญัติผู้สูงอายุนะครับ ปีพศไหนก็ว่ากันไปตามกฎหมายนั้นนะครับ มีกฎหมายเหมือนกัน แต่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ ที่กำหนดให้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ ตอนนี้เป็นกฎหมายนี้อยู่ เพราะฉะนั้นรัฐบาลบริหารประเทศเขาก็จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามกฎหมายนี้อยู่ แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนเบี้ยยังชีพเป็นบำนาญก็จะต้องมีการออกกฎหมายใหม่ก่อน นั่นแหละครับ ถ้ามีกฎหมายใหม่ ผู้สูงอายุก็จึงจะได้ สามพัน ถ้ายังไม่มีกฎหมายใหม่ ก็ใช้กฎหมายเดิมไปก่อน ก็จะได้เบี้ยยังชีพแบบเดิมไปเรื่อยๆตามกฎหมายนะครับ ทีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหก ที่ผ่านมา มีการเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชน เสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเขาเสนอร่างกฎหมายเข้าไปเพื่อเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นบำนาญนะครับ มีประชาชนลงชื่อลงลายเซ็นสนับสนุนกฎหมาย สี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบหก รายชื่อนะครับ เขาก็มีการเสนอกฎหมายไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกหก เสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้สสในสภานะครับ เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมายต่อไป เสนอไปแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกหก โดยมีตัวแทนจากสภามารับแล้วนะครับ แต่เมื่อสภาผู้แทนรับไปแล้วจะออกกฎหมายหรือไม่นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการจะออกกฎหมายตามที่ภาคประชาชนเสนอไปนั้น ต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนก่อน ซึ่งมีหลายขั้นตอนมากนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของสภาผู้แทนราษฎรจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วก่อนจะออกกฎหมายได้จริงๆนั้น เขาจะต้องส่งร่างกฎหมายนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมายก่อน เพราะกฎหมายนี้เป็นกฎหมายการเงิน คำว่ากฎหมายการเงินหมายถึง เป็นกฎหมายที่เมื่อตรากฎหมายขึ้นมาแล้วนะครับ ออกกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติขึ้นมาแล้วนี่ กฎหมายมีผลบังคับใช้ให้งบให้ใช้งบประมาณของรัฐ นะครับ ก็งบประมาณมาจ่าย บำนาญผู้สูงอายุล่ะใช้งบประมาณของรัฐ ถ้าเป็นกฎหมายที่จะต้องใช้เงินงบประมาณเขาเรียกว่ากฎหมายการเงินนะครับกฎหมายการเงินนี่สสในสภาจะพิจารณาออกเลยไม่ได้ออกกฎหมายเลยไม่ได้ก็จะต้องให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมายก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องส่งเรื่องนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมายก่อน นะครับ ทีนี้เรื่องก็จะไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรี หากนายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมาย ก็จึงจะมีการออกกฎหมายต่อไป ถ้ามีการออกกฎหมาย เริ่มพิจารณาออกกฎหมายโดยสภาผู้แทนราษฎรเมื่อใดผู้สูงอายุก็จะมีโอกาสได้ สามพัน ต่อไป คำว่าออกกฎหมายใช้คำว่ามีโอกาสได้ สามพัน ก่อนเพราะว่าการออกกฎหมายเนี่ยมีทั้งสำเร็จออกไม่สำเร็จนะครับถ้าออกสำเร็จจึงจะได้ถ้าออกแค่เฉยแล้วมันไป ตกขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง นะครับในการโหวตในสภา ก็จะจบไปไม่ได้เพราะนั้นถ้ามีการถ้าเริ่มมีการออกกฎหมายเมื่อใดผู้สูงอายุก็จะเริ่มมีโอกาส ส่วนจะได้หรือไม่ได้ต้องฟังว่าสภาออกกฎหมายสำเร็จไหม มีการโหวตให้ผ่านไปไหมตามขั้นตอนนะครับ นี่แหละครับจะเป็นแบบนี้นะครับนายกต้องรับรองร่างกฎหมายก่อน แต่ หากสภาผู้แทนราษฎรส่งร่างกฎหมายนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีแล้วเกิดนายกรัฐมนตรีไม่รับไม่รับรองร่างกฎหมายนี้ เรื่องนี้ก็จะตกไป เหมือนกันกับมีการเสนอไปแล้วสองครั้งในรัฐบาลก่อนๆซึ่งเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนี้นะครับ เขาเคยเสนอร่างกฎหมาย ลักษณะนี้ไปแล้วในสองรัฐบาลที่ผ่านมาก็คือรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ไม่มีการรับรองร่างกฎหมายก็ตกไป ต่อมามาเสนอใน สมัยนายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลที่แล้วนะครับมีการเสนอไป ก็ไม่มีการรับรองร่างเรื่องนี้ก็ตกไป ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เสนอในรัฐบาลนี้ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มารอติดตามข่าวกันต่อไปว่าท้ายที่สุด นายกรัฐมนตรีจะรับรองร่างกฎหมายนี้ หรือไม่รับรองร่างกฎหมายนี้เป็นเรื่องที่หลายคนสนใจ รอฟังข่าวเป็นขั้นเป็นตอนไป จนกว่าจะทราบว่านายกรัฐมนตรีจะรับรองร่างหรือไม่รับรองร่างต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ